คนสวย คนสวยไม่สนใจอะไรเลยคนสวยยิ้มให้แม่หน่อย ขโมยมาถ่ายของคนสวย อันนี้แค่ของคนสวย เขาไม่ใส่ครีมนะ มันก็เลยจะไม่งามเท่าไหร่ แต่เขาไม่อ้วน นี่ของลูกชายโอ้โหหวาน เราจะขึ้นไปไหว้ พระแม่ลักษมีกันนะคะ กับเด็กๆ อ่าฮะ เอาสิซื้อเลย ไหว้องค์พ่อศิวะก่อนนะคะ แล้วค่อยไปไหว้พระแม่ สวยสวย คนเยอะแยะเลย เขาจัดงาน ต้นคริสต์มาสยักษ์อยู่ตรงโน้นไกลมากมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ น่าสวยนะ <laughs> โทรศัพท์เขาได้แค่นี้นะ ก็ปู่พิฆเนศนะคะหน้าลานวัดเพชร รัตติมุรติ นะคะ นั่นนะขึ้นไป สวยจัง เนี่ย น่ารักจังเลยดิ น่ารักมากเลย คนหล่อ มาแล้ว น้ำมาม่า โอ้มาแล้วกินชาแป๊บ น่าทานไหม
แม่ขอใส่พริกไทยก่อน
พี่ฟอยขอหน่อยดิ
ขอถ่ายนะ
ขอพ็อปแป๊บหน่อย
ไม่เอาพ่อแม่
นี่อันนี้ของลูกชาย <laughs> ขอยืมมาเป็นพ็อปไม่เป็น <laughs> ของหวาน สวยจ้ะ สวยมากเลย กลับกันแล้วนะคะ กลับแล้ว โอ้ยต้นคริสต์มาสสีขาวสวยจัง มี snowman อย่าจิ้มหัวเขานะ เอ้ย สวยงามมากเอ้ย โอ้ ต้นคริสต์มาสยักษ์แต่ว่า มองไม่เห็น โทรศัพท์เขาได้แค่นี้ เอาแบบไกลๆสวยแบบไกลๆนะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะเก่าแล้วนะบ๊ายบาย ได้ได้ได้ไปกันไปแล้ว บาย นะคะมุมสูงของพ่อปู่พิฆเนศกับโอ้โห เออต้องไว้ตรงนี้ พ่อปู่พิฆเนศกับ พระตรีมูรติณลานเวิลด์เทรดนะคะ พระแม่มหาอุมาเทวี หน้าบิ๊กซีนะคะ ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ จะกลับแล้วก็เลยแวะไหว้ท่านนะคะ